อาจจะมีอีกเสียงหนึ่งครับที่พูดถึงเรื่องของกับดักครับร้านค้าขนาดเล็กบางร้านค้าก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ควรเข้าร่วมหรือเปล่าเพราะถ้าเข้าร่วมเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของภาษีแล้วพอพูดถึงเรื่องภาษีใครก็กลัวใช่ไหมครับก็ต้องเสียภาษีเยอะแน่ๆพี่หนอมก็เลยอยากจะมาชวนลงลึกในรายละเอียดในกลุ่มนี้เพิ่มเติมครับทีนี้ความเข้าใจผิดเรื่องของภาษีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่ง plus แบบนี้นะครับเล่าอันดับแรกก่อนครับหลังจากที่มีข่าวเรื่องโครงการคนละครึ่ง plus ออกมาครับทางกระทรวงการคลังครับก็ออกมาบอกครับว่าข้อมูลรายได้ร้านค้าที่เข้าร่วมคนละครึ่ง plus เนี่ยนะครับจะไม่ถูกส่งให้สรรพากรตรวจสอบภาษีครับบางคนอาจจะได้ยินคำนี้แล้วอาจจะงงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับต้องบอกว่าในมุมนึงหลายคนอาจจะรู้สึกโล่งใจขึ้นครับเพราะคิดว่าร้านเราอย่างนี้ก็รอดสิไม่ต้องเสียภาษีถ้าเข้าร่วมโครงการแต่เอาจริงๆแล้วคือมันไม่ได้เกี่ยวกันครับอธิบายให้ชัดแบบนี้ก่อนนะครับคือการไม่ถูกส่งข้อมูลให้สรรพากรเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไม่ต้องเสียภาษีแยกสองคำนี้ออกจากกันก่อนครับไม่ส่งข้อมูลแต่ยังไงก็ตามถ้าเรามีรายได้เราก็ยังมีหน้าที่ที่ต้องยื่นภาษีให้ถูกต้องอยู่ดีครับ